แล้วถ้าเกิดเราต้องย่อตัวเพื่อการ operate กล้องหรือว่าอะไรสักอย่างมันก็เสร็จเลยครับ
เสร็จเลย ก็กลายเป็นชุดอุ้มน้ำ
ใช่ครับ
ก็เหมือนในหนังอะต้องไปดู
<laughs> นะฮะ ฉากไหนที่ประทับใจสุดครับพี่ปิงครับ
ฉากไหนที่ประทับใจสุด ส่วนใหญ่ผมว่าจะประทับใจทุกฉากนะครับที่เกี่ยวกับ น้ำท่วมที่มีน้ำเข้าฉากทุกอันแต่ที่ประทับใจสุดๆผมชอบ ฉากพายเรือเป็นฉากที่พระเอก กับเพื่อนต้องไปตามหาบ้านนางเอก
ครับ
ฉากนี้คือมันประทับใจตรงที่ว่าถ่ายกลางคืนด้วยแล้วมีข่าวว่าที่ตลาดตรงนั้นอ่ะมันมีจระเข้หลุดมา
ฮะ อุ้ย
มันหลุดมา3ตัว
จริงเหรอฮะเออ
แต่ว่าเขาจับไปได้2ตัว
เออเหลืออีกหนึ่ง
ยังเหลืออีก 1ตัว
เหลือหนึ่ง
ตัว
คือระหว่างตอนเดินเข้าตลาดคือต้องเดินลุยน้ำมันก็จะเสียวชาวบ้านแถวนั้นก็จะบอกว่าเอ้ยเข้าไประวังนะมันมีจระเข้อยู่1ตัวยังจับไม่ได้
มันก็จะเสียวมาก
ตอนแรกไม่รู้ฮะพวกผมทุกคนไม่รู้ก็เดินดุยๆคือก่อนจะเข้าก่อนจะพานักแสดงเข้าไป
เออ
ใช่
เราก็เดินกันไปก่อน
อืม
คือทีมผมคือพี่จิ๊บทีมกล้องทีมพวกผมก็เดินกันดูกันว่า
เออ
อือฮึ
เฮ้ยจุดไหนถึงมันจะ work สุดใน
อืม
ครับ
การทำงานแล้วก็ มีชาวบ้านตะโกนมาไม่กลัวกันเหรอจระเข้อะไรกันเงี้ยก็จะคือถึงได้รับรู้กันว่าอ้าว
อ่าฮะ โอ้โห โอ้ แต่ไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เจองูแมมบ้าแทน
ไม่เจอ อ้าวยังครับยังไม่เจอครับ
ถ้างั้นก็คงไม่รอดกลับมา
<laughs> พูดถึงภาพบ้างเขาบอกว่า ภาพจากภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่เนี่ยสวยมากแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ บรรยากาศในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดีครับภาพนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พูดเซเวอร์เลยนะเนี่ยคือแบบมันตัว
<laughs>
<laughs> มันจะลอยกันแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นแล้วก็คือ
ผมดูตัวอย่างแล้วมันอย่างนั้นจริงๆ
มันก็คือเราพยายามถ่ายทอดภาพความเป็นจริงแต่ในอีกมุมมองหนึ่งเพื่อไม่ให้มันดูหม่นหมองกันไปคือเราจะทำไงคือในพื้นที่สภาพบรรยากาศซึ่งมันดูแบบ มันเศร้าด้วยบรรยากาศอยู่แล้วแต่เราจะต้องทำให้มันรู้สึกดีกับคนดูด้วยคือภาพในหนังรัก
อืม
ในหนัง comedy มันก็คงไม่ใช่ภาพในลักษณะที่เป็นหนังดราม่าหนังที่มันเสนอสะท้อนสังคมเราไม่ใช่ไม่เสนอภาพข่าว
ครับ อืม
เรากำลังบอกเฮ้ย ทำยังไงให้พระเอกนางเอกดูสวยงามพื้นที่มันดูแบบดูอบคือดูกลุ่นด้วยความรักได้
อ่าฮะ
เฮ้ยเราไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโจทย์แรกแล้วว่าเฮ้ยทำยังไงอย่างพื้นที่ที่แบบเฮ้ยช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นเราต้องดูมันว่ามันมาทางแสงมายังไงเพราะเราหนังเรื่องนี้คือ
อ่า อือฮึ
ไม่มีรถปั่นไฟไม่มีเครื่อง
อืม
ไม่มีทีมไฟที่จะมาจัดไฟให้ทุกอย่างได้อย่างที่เราอยากจะได้
อ่าฮะ ครับ
ทุกอย่างมันต้องอาศัยพื้นที่อาศัยไฟเท่าที่มีอาศัย
แสงธรรมชาติ
แสงอาทิตย์นี่แหละ
แสงใช่ถ้าเป็นกลางวันคือแสงพระอาทิตย์แต่พอหมดพระอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยเราต้องมีแสงอย่างอื่น
อืม
ที่เราจะสามารถทำให้มันแบบถ่ายทำได้ด้วยคือเราไม่ได้ถ่ายแค่เป็นวิดีโอมา
อืม
on air ในทีวีแต่เราต้องเอาลงฟิล์มเพราะฉะนั้นคือมันไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโจทย์
ครับ อ่าฮะ ต้องละเอียดหน่อย
<laughs> มันก็เลยแบบเฮ้ยมันทำให้เรา สนุกกับมันด้วยเพราะมันไม่เคยมีเราก็ไม่เคยทำงานในลักษณะที่แบบ
ครับ ฉากไหนซีนไหนที่คิดว่าถ่ายออกมาแล้วชอบสุดสวยสุดครับ
ขนาดนี้ โอ้
ผมจะไปสังเกตดู
คือจริงๆอ่ะต้องถามคนอื่นนะว่าเขามองภาพเราสวยที่ภาพไหนมากที่สุดแต่ถ้าถามเราผมว่าเฮ้ยแม่ง
อ่าฮะ ครับ
คือ
ทุกฉากเลยพี่ทุกฉาก
มันต้องใหญ่อย่าง
ต้องทุกฉาก
ก็ภูมิใจ
แต่มันต้องมีคือแบบคือผมคือจะหวั่นกลัวมากเวลาถ่ายทำเวลากลางคืนซึ่งแบบบางครั้งคือแบบบางฉากที่เราแบบอยากจะถ่ายกลางวันแต่มันถ่ายไม่ได้แล้วเราต้องเพื่อไปถ่ายกลางคืนแต่เราไม่มีไฟที่จะใช้งานเนี่ย
อือฮึ
มันเลยทำให้รู้เฮ้ยเราถ่ายออกมาแล้วมันจะได้ มันจะถ่ายแค่ถ่ายติดไหมเนี่ยมันก็น่ากลัวแล้วติดแล้วมันสวยหรือเปล่าสวยแล้วมันใช้ได้ไหมคือมันหลายๆอย่างอย่างมีฉากนึงซึ่งแบบผมตอนถ่ายผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาดีได้อย่างที่เราอยากจะได้หรือเปล่าก็คือฉากที่
อือฮึ
ถนนอักษะ
ครับ
ที่มี พระเอกนางเอกเดินกันจากคือผมวางตัวนักแสดงให้เดินจากหัวถนนแล้วเราไปอยู่
ไกลมากหัวถนนนะฮะ เกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้ายไปอยู่บนเนินสะพานซึ่งแบบมีระยะห่างกันเป็นกิโลอ่ะ
<laughs> บนสะพาน
อุ๊ย
แล้วผมใช้เลนส์ tele ซึ่ง
จริงเหรอครับ
เรา
เป็นเลนส์ tele ที่ผมคือตอนแรกก็ไม่กะจะเตรียมมาใช้แต่คิดว่าเฮ้ยแม่งสถานการณ์แบบนี้แบบพระอาทิตย์ที่มันกำลังตก
อืม
พระอาทิตย์ตกหมดแล้วคือตอนแรกเราคิดว่าถนนอักษะมันต้องเปิดไฟ
ครับ
เพราะปกติมันต้องมีไฟนำทาง
มันต้องมีไฟสว่างไล่ๆๆๆๆไปตลอด
ใช่แต่กลายเป็นว่าเฮ้ย พอไปถึงนี้จริงไม่เขามีใช่โอ้โหไฟไม่มี
ดับสนิท <chuckles> เออ
เราไม่สามารถที่จะหยอดไฟได้ตามจุดต่างๆได้
อะฮะ
และระยะทางห่างไกลกันเป็นกิโลแล้วจากกล้องไปถึงนักแสดงเราจะต้องคือมันต้องจัดการกับกล้องยังไงเพื่อให้บันทึกภาพนั้นได้ด้วยกับแสงที่กำลังจะตก
อืม
เราถ่ายเทคเดียว มันได้คัดเดียวจากหัวปลายถนนอีกด้านหนึ่งมายังสะพานซึ่งเป็นกิโลเนี่ยซึ่งให้นักแสดงเดินมาตลอดแล้วเราก็บีฟกันไปแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเป็น
อือฮึ
ประมาณนี้
ไม่มีสิทธิ์พลาดนะ
คืออยากให้ ใช่ไม่มีสิทธิพลาดแล้วได้ทีเดียวแล้วให้ขอเป็นความรู้สึกที่มันเป็นซีนโรแมนติกนะอันนี้คือซีนโรแมนติกต้องสร้างความโรแมนติกให้ได้
อือฮึ อือฮึ
คือนักแสดงเขาโอเคอยู่แล้วแต่เราต้องแวดล้อมคนอื่น
อืม อือฮึ
คือตั้งแต่รถที่วิ่งผ่านมา เหยียบกับน้ำแล้วกระเพื่อมน้ำขึ้นไป
กระเพื่อมน้ำจะมาโดนนักแสดงไหม
แล้วแบบอยู่ดีก็มีสุนัขสองตัววิ่งเข้ามาในเฟรมซึ่งแบบเฮ้ย
เออ หลุดขึ้นมาเราก็ใจหายแล้ว
แต่ผมไม่ใจหายแต่ผมรู้สึกแบบเฮ้ย
มันกลับดี
ใครบันดาลให้มามีอย่างนี้คือแบบมันเหมือนกับเฮ้ยคือแบบ
มัน ไม่คือเหมือนมันไม่ตั้งใจแต่ตั้งใจอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือหนังเรื่องนี้มันแปลกคือทุกอย่างก่อนทำงานเราจะมีการบวงสรวงกันเพื่อถ่ายทำกันนะแต่หนังเรื่องนี้ไม่มีการบวงสรวงแล้วคิวแรกที่เราถ่ายเนี่ยเลนส์ประจำตัวของผมเองเนี่ย
พัดแรกเลย
แตก
อุ๊ยจริงเหรอครับ
ซึ่งแบบเฮ้ย เราก็เริ่มกลัวแล้วเฮ้ยงานวันนี้มันอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าวะเลนส์แตกไม่พอกล้องมีปัญหาหลายอย่าง
อะฮะ อะฮะ
แต่พอถ่ายมาถึงคิวนี้
อะฮะ
พอมีช็อตนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โหแม่ง ใจแตกสักกี่เลนส์ผมก็ชอบ <laughs> ผมก็โอเคแล้วสำหรับภาพนี้มันเลยโอ้โหนี่แม่ง
<laughs> เป็นภาพที่ประทับใจ
มันสุดๆแล้ว คือถ่ายได้ทีเดียวไม่มีทางที่เราจะไปบังคับให้
ลองไปตามชมกันดู
สุนัขสองตัวนั้นวิ่งเข้ามาในจุดนี้ได้แล้วไม่มีทางที่แบบรถคือไม่ใช่รถของเอ็กต้าไม่ใช่รถของพวกเราคือรถของคนทั่วไปซึ่งเขาวิ่งผ่านไปมาแล้วมาจังหวะเดียวกับที่นักแสดงกำลังอยู่ในมูดนั้นด้วยซึ่งโอ้โห
ให้สุนัขสองตัวมันวิ่งผ่านเข้ามา อะฮะ แล้วเขาจะวิ่งแบบดี อ๋อ มันสวยมาก
มันประทับใจเราอะแต่จะสวยหรือเปล่าต้องไปดูเองครับ
อือฮึ ครับผมนะฮะพี่ปิงครับ ต้องขออนุญาตถามงี้นิดนึงว่าเรื่องราวของพล็อตเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของ ทีมอาสาสมัครมาเจอกันอะไรกัน
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยพวกพี่ๆเนี่ยน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าฮะ
ที่บ้านผมน้ำท่วมครับน้ำท่วมจนต้องอพยพออกมาอยู่ในเมือง
ฮะ ครับ
ครับ
แล้วถ่ายทำยังไงไปนอนที่ไหนอะครับ
อ๋อก็หาห้องเช่านอนอยู่แถวๆในเมืองครับแล้วก็นั่งรถต่อเข้ามา
อะฮะ <chuckles> ก็เรียกว่าอินเลย
อินครับโอ้โหโดนตอนนั้นโดนเหมือนโดนกับตัวอินมาก
อิน
จริงๆโดนทุกคนนะ
เข้าใจเลย
อ๋อทุกคนเลยเหรอครับ
เจมส์คนแรกคือเจมส์อยู่รังสิต
ผมอยู่รังสิต
อะฮะ
โดนก่อนเลยแล้วผมอยู่แถวเกษตรนวมินทร์คือโดนท้ายๆ
อา อะฮะ
ปิง
เป็นพระราม
บาง
พระรามสอง
สอง
บอนครับ
อ๋อ
ก็โดน
โดนตามมา
ก็ไม่รอดเหมือนกันโดนกัน
นะฮะโดนกัน
ครับ
ทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับนะฮะอะเขาบอกว่า
หมด
ถ้าอยากจะไปหาคนหน้าตาดีอะแล้วก็จิตใจดีเนี่ยต้องไปที่ศูนย์ช่วยอพยพต่างๆนี่จริงไหมครับ
ผมว่าความเห็นส่วนตัว ก็จริงนะครับคือหน้าตาดีไม่พอจิตใจงามด้วย
ฮะ <chuckles>
คือหน้าตามันมาพร้อมจิตใจอะ
<laughs> เผลอๆจะได้คู่กลับมา
อะฮะ
<laughs> มันมาคู่กัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเราเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าคือจริงๆเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยๆนะครับแต่ว่าเกิดมาปั๊บได้มีภาพยนตร์เก็บภาพแล้วก็ร้อยเรียงเรื่องราวให้เราได้ชมกันนะครับนี่ก็คือรักเอาอยู่ครับเดี๋ยวให้พี่เจมส์ฝากเรื่องนี้กับคุณผู้ชมสักหน่อยหนึ่งครับ
ก็อยากจะฝากว่า หนังเรื่องนี้จริงๆเราตั้งใจที่จะสื่อในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่คนส่วนใหญ่คือพอพูดถึงน้ำท่วมหรือข่าวที่เราเห็นประเด็นข่าวต่างๆที่ผ่านมานะฮะ มันดูแล้วมันดูหดหู่ ดูแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันเศร้าว่ะกับการที่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่า เราถ่ายทอดอีกมุม ที่รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของมันยังมีมุมหนึ่งที่มันมีความรักมันมีความสุขอยู่แล้วก็ อยากให้หวนกลับมาคิดถึง ภาพเหตุการณ์ณเวลานั้นนะฮะว่าเฮ้ยเหตุตรงเนี้ยทุกคนเคยผ่านมันแล้วมันเคยท่วมขนาดนี้เลยเหรอแล้ววันนี้มันแห้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราลองกลับมาดูกันหน่อยนึง
ครับผมนะฮะก็ไปดูทุกภาพบรรยากาศได้นะครับในภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องขออนุญาตเบรกกันก่อนครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ามาตามกันต่อกับ Movie Intrend ครับ